สวัสดีครับที่นี่ช่อง Diy bychat วันนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งโปรแกรม Timer Switch ซึ่งเป็นระบบไฟ DC นะครับวันนี้ ถ้าตั้งโปรแกรมเป็นแล้วท่านสามารถนำไปใช้งานเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ได้ครับ เช่น เปิดปิดปั๊มน้ำอัตโนมัติ เปิดปิดไฟแสงสว่างอัตโนมัติ แล้ว เปิดพัดลมเปิดปิดอัตโนมัติได้ครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานเกี่ยวกับระบบ automatic ได้นะครับวิธีการง่ายๆใครดูแล้วก็เข้าใจแล้วทำตามอย่างได้ครับ ครับนี่ก็เป็น Timer Switch นะครับเป็นระบบ DC 12 โวลต์ ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวันก่อนนะครับ ผมก็จะ คิดว่าจะเอาไว้ใช้ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับ automatic เกี่ยวกับการรดน้ำต้นไม้นะครับเพราะว่าผมได้รับปากกับ FC ไว้บางท่านนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะมาแนะนำการเซตค่า การตั้งโปรแกรมก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นระบบไฟ DC นะครับ ผู้แทนจำหน่ายเขาแนะนำมาว่าห้ามใช้กับไฟบ้านเด็ดขาดนะครับผมก็มาดู ตามฉลากที่เขาให้ต่อก็ต่อคล้ายกับไฟ AC บ้านเรานะครับเพียงแต่ว่า แรงดันเนี่ยเขาเจาะจงมาให้เป็น12โวลต์นะครับ นี่ครับ เป็น12โวลต์ DC นะครับ ส่วนแอมป์ก็เท่ากัน Input กับ Output นะครับต่อคล้ายกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการแนะนำการเซตค่านะครับ เตรียมหม้อแบตมาแล้วลูกนี้นะครับลูกเล็กๆ ก่อนอื่นผมก็จะแนะนำปุ่มบนหน้าปัดต่างๆก่อนนะครับว่า มันจะทำหน้าที่อะไรให้รู้จักคร่าวๆกันก่อนนะครับ ตรงคำว่า P นี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ เป็นโปรแกรม Review and Setting โปรแกรมนะครับ เราจะดูโปรแกรมที่ตั้งมาแล้วหรือว่าจะทำการตั้งใหม่ก็คือจะต้องกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้มี16โปรแกรมนะครับ การกดมี16โปรแกรม ส่วนปุ่มสีแดงนะครับ ปุ่มสีแดงนี่เป็นปุ่มแมนนวล นะครับ เกี่ยวกับสัญลักษณ์มือเนี่ยคือเราสามารถสั่งงานได้นะครับ ก็เป็น เปิด auto แล้วก็ปิดนะครับ เปิดปิด ไปตำแหน่งอัตโนมัตินะครับ มันจะมี 3 ย่านตัวนี้มาดูนะครับว่า cursor off auto on เนี่ยมันจะขึ้นถ้าผมกดนะ เห็นไหมครับจะมาที่ auto แล้ว แล้วกดอีกครั้งนึงก็จะเป็น on จะเป็นไปลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก แล้วตรงนี้นะครับเป็นรูปนาฬิกาเนี่ย เป็นการ ปรับค่านะครับวันและเวลานะครับ คือวันในสัปดาห์คือ week เนี่ยครับ กดแช่เนี่ยแล้วก็จะเลื่อนไปคอยดู Friday วันนี้จะเลื่อนไปนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยจะเลื่อนไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ค่าของวันในสัปดาห์ก็จะเคลื่อนไป ครับ H plus นี่คือชั่วโมง ส่วน D plus นี่ก็คือ วันในสัปดาห์นะครับ ส่วน M plus นะครับ M บวกเนี่ย เขาก็จะปรับ minute คือนาทีนะครับ ส่วน C นี่คือการเคลียร์ทั้งหมด มาที่มาจากโรงงานนะครับ เพราะว่าคือการล้างโปรแกรมทั้งหมดคือการเริ่มใหม่ อย่างเช่นว่าบางครั้งตั้งค่ามาจากโรงงานหรือว่าวันมาจากโรงงาน เราจะล้างข้อมูลตรงนั้นเราก็มากดปุ่มนี้ นะครับ ส่วนปุ่ม C/R เนี่ย คือเขาบอกว่าเวลาตั้งโปรแกรมผิด เขาจะให้เคลียร์แต่ละโปรแกรมไม่ได้เคลียร์หมดนะครับตรงนี้ ส่วน LED ตรงนี้ นะครับ LED ตรงนี้ ก็คือโชว์สถานะตอนที่เขา on ก็จะเป็นสีแดงแจ่มขึ้นมาเลยนะครับ ให้เข้าใจง่ายๆตรงนี้ ราคาไม่แพงนะครับ100 กว่าบาทผม ว่าน่าใช้มากนะครับ อุปกรณ์ชนิดนี้ แต่ว่าไม่เกี่ยวอะไรกับผู้ขายหรือผู้จำหน่ายนะครับผม อันนี้ผมเอามาใช้เองนะครับ ผมขอ อธิบายตรงนี้ก่อน ส่วนรายละเอียดคู่มือก็ จะเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษ ซะส่วนใหญ่แล้วครับ ผมก็เลย แปลมาคร่าวๆก่อนแล้วมาอธิบายนะครับ มันก็มีอะไรไม่มากนอกจากการตั้งโปรแกรมเท่านั้นเอง แล้วก็จ่ายไฟเข้า Input Output ออกช่องนี้ ให้ตรงก็โอเค แล้วก็ใช้งานได้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะทำการเคลียร์ให้เห็นก่อนนะครับ ให้เห็นภาพก่อนว่า เราสมควรจะจิ้มปุ่มนี้เข้าไป แต่ไม่ให้จิ้มแรงจนทะลุนะครับ หน้า LCD พวกนี้ก็จะหายไป อันนี้คือการเริ่ม ตั้งโปรแกรมครั้งแรกนะครับ ไม่ได้กดทุกครั้งนะครับผมจะจิ้มนะ ดูนะครับ อันนี้คือการรีเซ็ตระบบใหม่หมดเลย เห็นไหมครับเวลามันก็จะเริ่มนับใหม่หมด ชุดนี้ เราก็ จะมาตั้งวันในสัปดาห์ใหม่นะครับ วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันอะไรก็อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ เราก็มาตั้งวันในสัปดาห์ก่อน เห็นไหมครับว่าจะพบวีค อันนี้ตั้งวันในสัปดาห์นะครับให้กดปุ่ม D plus เนี่ย D บวก ค้างไว้นะครับผมจะกดนะ ผมจะกดค้างไว้ แล้วทำการกด รูปสัญลักษณ์เวลานะครับคอยดูว่า Monday Tuesday Wednesday เนี่ยมันจะเคลื่อนเห็นไหมครับเนี่ย แล้วเราก็ จะย้อนกลับมาอยู่ตรงวันจันทร์แล้วเราก็ปล่อย อันนี้คือตรงวันที่เราต้องการแล้ว และต่อมาเราก็จะมาทำการตั้งเวลาชั่วโมงและนาทีกันนะครับ ตรงนี้ ให้กดปุ่มรูปนาฬิกานะครับกดปุ่มแช่ไว้ นะครับตรงนี้เราจะตั้งชั่วโมงแล้วก็กดไปนะครับ กดปุ่ม H+ นะถ้าจะตั้งชั่วโมงนะครับเห็นไหมครับเลข1จะขึ้นมา เลข2อันนี้ตี2กดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เวลา 10:20 น.นะครับ 10 โมงแล้วก็ถ้าจะตั้ง นาทีนะครับตอนนี้ชั่วโมง 10 โมงแล้วอันนี้นาทีก็กดตัวนี้ค้างเหมือนเดิมก็กดต่อไปได้เลยเห็นไหมครับ กด M plus ไป minute นะครับ20 นาที 10:20 แล้วก็ปล่อยมือ อันนี้คือเราได้วันในสัปดาห์และเวลาที่แท้จริงแล้วนะครับ จากนั้นเราจะมาทำการตั้งโปรแกรมนะครับตั้งโปรแกรมให้ on และสั่งโปรแกรมให้ off หยุดการทำงานนะครับ ก็จะมี 16 โปรแกรมนะครับ การตั้งโปรแกรม จะกดตรงไหน อย่างที่ในคู่มือเขาบอกมาให้กดตรง P นะครับ กด 1 ครั้งเห็นไหมครับโปรแกรมที่ 1 เนี่ย เขาจะบอกว่าเขาจะให้เริ่มทำงานกี่โมงนะครับ โปรแกรม ที่ 1 หยุดทำงานกี่โมงนะครับเขาจะสัมพันธ์กันอย่างนี้นะครับโปรแกรมที่ 2 สั่งเปิดทำงาน โปรแกรมที่ 2 สั่งปิดทำงานเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตั้งโปรแกรม 1 on 1 off 2 on 2 off นะครับให้เข้าใจตรงนี้ด้วยมันมี 16 โปรแกรมผมจะกดให้ดูนะครับ กดไปเรื่อยๆกดวนไปนะครับ เห็นไหมครับ 16 on 16 off กดอีกครั้งหนึ่งก็มา 1 เหมือนเดิมเห็นไหมครับ อันนี้เราจะตั้งโปรแกรมที่ 1 กันก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมากด H+ นะครับ 1 ครั้งก่อน H+ เนี่ย ถ้าเราจะสั่งงานให้ใน 7 วันเนี่ยทำงานวันไหนบ้าง ก็จะกดปุ่มนี้ไล่ดูได้นะครับ กด D+ เนี่ย เห็นไหมครับอันนี้ทำแค่วันจันทร์ อันนี้ทำแค่วันอังคารเห็นไหมครับ D+ เนี่ยลองกดดูได้เห็นไหมครับ จะกดให้ดูนะ ถ้า cursor สีดำตรงไหนคือทำงานวันนั้น นะครับ อันนี้วันจันทร์วันพุธ วันศุกร์เห็นไหมครับ วันอังคารวันพฤหัสวันเสาร์เห็นไหมครับเนี่ยสามตัวนี้ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธนะครับ พฤหัสศุกร์เสาร์มันมีทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เลือกเอา อันนี้ทำทุกวันเลยเห็นไหมครับ สามารถกด D บวกเนี่ยดูได้ก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็จะทำการตั้งแล้ว นะครับ ก็กด H+ ไปเลยนะครับ กดไปเรื่อยๆ เราจะตั้งให้เขาทำงานกี่โมงนะครับ ตั้งให้ออนกี่โมง 10 โมง 10 โมง 30ผมจะตั้งไว้ 10 โมง 30แล้วถ้าเราจะใส่นาทีนะครับ แล้วก็มากดตรง M+ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ จะขึ้นมา ผมจะตั้ง 10 โมง 30ผมจะให้ออนตอน 10 โมง 30นะครับ แล้ว กดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะให้เขาออฟกี่โมง ตอนนี้ เราก็จะให้เขาออฟตอน 10 โมง 31นะครับ ก็กดไป ตอนนี้จะให้เขาหยุดการทำงานแล้วนะ เราก็ตั้งไปนะครับ 10 โมง 31 นาที ครับ แล้วเราก็กดถ้ากด P ถ้าเราจะตั้งโปรแกรมต่อไปก็กด P ครับมันก็จะมาโปรแกรม 2ครับ เราจะให้ทำงานตอน 10 โมง 32นะครับ แล้วก็กดไป 10 โมงและนาทีใส่เข้าไป กดแช่เลยมันก็จะวิ่งไวหน่อยเห็นไหมครับ 32 ท่านี้กดอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ on อยู่ เราก็จะสั่งเขา off ละ off ทีนี้เราสั่งเขา off ตอน 10:33 นะครับ ก็ใส่ค่าเข้าไป เห็นไหมครับ ถ้ากดเลยก็กดวนไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ 10 ทีนี้ต้องการให้เขา off ตอน 33ผมจะแกล้งกดเลยนะครับ ผมจะแกล้งกดเลย33 แล้ว 33 เนี่ย ผมกดเลย 34 ถ้าสมมุติว่าโปรแกรม off เนี่ย โปรแกรมที่ 2 เราไม่ชอบเลย เราจะกดวนไปก็ได้นะครับ 35 36 ก็ได้ ถ้าเราจะเคลียร์โปรแกรม off นี่ก็ได้ นี่ให้กด C/R เนี่ย นี่เห็นไหมครับ โปรแกรม off ตั้งใหม่หมดเลย เห็นไหมครับ ไม่ยุ่งยาก ถ้าสมมุติว่าเราจะเริ่มตั้งใหม่ก็ นี่ เฉพาะโปรแกรม off นั้นๆนะครับ 10 โมง กดแช่ไปเลยก็ได้ มันจะวิ่งไวหน่อยตัวเลขอ่ะ ทีนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กด29แล้ว แล้วอย่าลืมเลื่อน cursor มาที่ตำแหน่งที่เห็นไหมครับ ตอนนี้ off อยู่ ตัวนี้ถ้ากด auto อันนี้ on ถ้ามี power supply เลี้ยงเข้ามาเขาก็จะทำงานเลย นะครับ อันนี้ off ให้เราเลื่อนมาที่ auto นะครับ แล้วผมก็จะต่อไฟเข้า ครับ การต่อไฟนะครับ ผมเขียนวงจรไว้ว่าผมจะทดสอบตามนี้นะครับ จะต่อลักษณะนี้ ก็มีแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 1 ลูกนะครับ บวกก็จะมาเข้าในฝั่งที่เป็นสวิตช์เป็นหน้าสัมผัสนะครับ แล้วก็ ถ้าต่อก็จะวิ่งลงมาที่โหลดเป็น LED 12 โวลต์สีเขียวนะครับ ส่วนลบเนี่ยเขาจะวิ่งมาตรงเลยนะครับเขาจะไม่ผ่านอะไร นะครับ ถ้าเราสมมุติว่าเราเอาบวกมาใส่ตรงเนี้ย ผมก็ไม่เคยลองนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่า ถ้าเอาบวกมาเข้าช่องนี้มันก็จะวิ่งมาอย่างนี้เลยนะครับ มาที่ อุปกรณ์เลย ผมก็จะไม่แนะนำให้ต่อผิดพลาดแผลงๆไปนะครับ ผมให้ต่อตามที่เขาแนะนำมาดีกว่านะครับ ผมก็จะเอาบวกมาเข้าฝั่ง ซ้ายมือสุดนะครับ จะเป็น Input ครับ แล้วก็ลบ ฝั่งลบก็ อยู่ช่องที่2นะครับ เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ขั้วบวก นี่ขั้วลบของแบตเตอรี่ก็มาเข้านี้นะครับ แล้วก็ ดวงไฟครับ ดวงไฟก็จะรับ บวกก็จะมารับ ฝั่งขวาสุดนะครับตัวเป็นโหลด ในการต่อทดลอง โปรแกรมที่เราเซตค่าไว้นะครับ ว่า จะทำงานได้ไหมนะครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาบวกเนี่ยมาเสียบเข้าก่อน แล้วก็ลบ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับผมจะต่อตามวงจรนี้นะครับ เห็นไหมครับบวกตอนนี้ยังไม่ทำงานนะครับเพราะว่าเวลายังไม่ถึง นะครับเป็นการ test timer switch นะครับ ให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า เอาอะไรมาทดสอบก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นแรงดันเท่ากับแบตเตอรี่นะครับ ครับนี่ก็ใกล้เวลาที่จะ ถึงเวลาที่เรากำหนดเอาไว้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าถึงเวลาที่กำหนดไว้เนี่ย นาฬิกาเวลานะครับ Timer Switch ก็จะหน้าสัมผัสก็จะต่อกันแล้วไฟก็จะวิ่งออกมาที่โหลด ฝั่ง Output นะครับแล้ว LED สีเขียวก็จะติดสว่างขึ้น นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย 10:30 นะครับที่เราตั้งไว้ มันก็จะเขียวนะครับ ถ้าสมมุติว่า เราถึงกำหนดที่เราสั่ง ให้เขา off เนี่ย นะครับให้เรา off เดี๋ยวไฟสีเขียวก็จะดับนะครับ เพราะว่าหน้าสัมผัสเปิดถูกเปิดออก เห็นไหมครับว่าโชว์สถานะ LED สีแดงก็จะติดปกติอันนี้เป็นปกตินะ แล้ว 10:31 นะครับ ก็จะสั่ง off นะครับไฟ วงจรก็จะเปิดออกจะ off ก็คือไฟเขียวนี่ก็จะดับเห็นครับ ดับไปเลย เดี๋ยวเรามารอดูโปรแกรมที่2อีกนะครับ มันตั้งได้มากมายนะครับตั้งได้16โปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่2เนี่ยผมตั้งไว้ 10:32 นะครับ แล้ว ให้ปิดตอน 10:33 นะครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะครับ เป็นการตั้งค่าที่ไม่ยุ่งยากนะครับ น่าใช้ เพราะผมก็ซื้อมาทั้งระบบไฟ AC และ DC นะครับ คอยดูนะครับ ถ้า 10:32 มันก็จะออนเลยอีกครั้งหนึ่ง เพียงแต่ว่าอย่าตั้งโปรแกรมให้มันสับสนเท่านั้นเองนะครับ ตั้งโปรแกรมให้มันเป็นขั้นบันได เห็นไหมครับ 32 ทำแล้ว เดี๋ยว 10:33 เขาก็จะหยุดจะออฟ ถ้าตั้งผิดก็วนเวียนไปมานะครับ กดดูได้เล่นได้นะครับ สะดวก ส่วนตรงที่ auto manual off เนี่ยอย่าลืมนะครับ กดปุ่มสีแดงเนี่ยถ้าตั้งโปรแกรมแล้วอ่ะ ให้เขามาอยู่ตรง auto นะครับ ถ้าไม่เช่นนั้น เราตั้งค่าอะไรไว้เนี่ย มันจะไม่มีผลอะไรเลยนะครับ ให้กดปุ่มเลื่อน cursor ไปที่ automatic 10:33 เขาก็จะดับทันทีเห็นไหมครับ โอเคตามนั้นนะครับ ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับ คลิปต่อไปผมจะทำวิดีโอสั่งปั๊มน้ำรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับ ด้วย timer DC ชนิดนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมรับปากกับ FC ไว้จะรู้สึกจะ2 เดือนแล้ว <laughs> นะครับ พอดี แต่ก็อุปกรณ์ก็ไม่ครบนะครับ ผมจะแนะนำโดยวิธีที่บอกแล้ว ว่าผมจะแนะนำบอกว่าทำได้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าทำจริงผมคงไม่มีงบประมาณมาแสดงให้ดูถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าผมจะบอกว่าสิ่งนี้สามารถทำได้นะครับ เกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์นี่นะครับ ก็รอรับชมคลิปต่อไปกันได้นะครับ ถ้าชอบสไตล์ช่อง DIY bychat ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆกันนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ